English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ตอนนี้นะนีน่ากำลังแต่งเพลงอยู่ จะให้ทำนองเพลงเนี่ย มันเข้ากับเนื้อเพลง
แต่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร
ทุกปัญหามีทางออกเสมอ There's always a way out. There's always a way out. มีทางออกในการแก้ปัญหาเสมอ
นี่เลย
ที่จะช่วยนีน่าแต่งทำนองเพลงได้ Helper helper ตัวช่วย เพิ่งนึกออกนีน่าเล่นไม่เป็น มันช่างตรงกับสำนวนนี้ I can't see any light at the end of the tunnel. I can't see any light at the end of the tunnel. ฉันมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขอชีวิต ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และโครงการวนา Residence พระรามเก้าศรีนครินทร์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ